วันนี้มาสายโมออกจากทุ่งนา
พากูมาอาบน้ำกับพระ
ใช่
ใช่
นี่ทำอะไรครับเนี่ยพระอาจารย์ครับทำไมคนต้องมาลดน้ำมนต์ลดแล้วมันได้อะไรลดแล้วเป็นยังไงมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยผมอยากถามโดยรวมเลยครับ
แล้วก็ผ่านไปประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยคนมันเริ่มมาหาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราเนี่ยมันสายโจร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีโลเมพุทธเทวันจานะลาเตพรหมเทวตาหัตถิยังนารายคันเจวะเจวะสัพพะกมาปฏิเจสัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะสิทธิพระวันตุเตสีลอดทางเวียงคถาลือชาติกุเลยะขันเจริญโสภะขันจะ
ครั้งแรกที่ได้มาที่นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกแบบ
สวัสดีครับเพียวเพียวเรียวๆกับเหลือเฟือ Channel ครับผม
ครับ
วันนี้มาสายโมออกจากทุ่งนานะครับต้องขอบคุณน้องการทัศนะไปหาพวกเราเมื่อ EP ที่แล้วนะครับวันนี้พาพวกเรามาที่อันนี้คือวัดอะไรวัดน้อมประชาสรรค์
วัดน้อมประชาสรรค์ครับพระอาจารย์แจ้นี่
คนก็จะมา รดน้ำมนต์
ครับ
มาเป็นร้อยเป็นพันมาที่วัดเนี่ย
ครับ แมนครับ
ก็แสดงว่ามีของดีแม่นบ่
โอ้ยต้องยอมรับว่าคือคนที่เขามาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ส่วนใหญ่มีความทุกข์แล้วเขาต้องการหาที่พึ่งทางใจเขาเลยมาให้พระอาจารย์แจ้อาบน้ำมนต์ให้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นความศรัทธาของแต่ละคน แมนครับ
แต่ว่าน้องการอาจจะตอบไม่หมดเดี๋ยวเราต้องไปให้พระอาจารย์แจ้ตอบวันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์แจ้ด้วย
ใช่ นี่ ครับอยู่ฝั่ง
ไอ้จอน
ฮะ
เดี๋ยววันนี้พามาอาบน้ำมนต์กับ หลวงพี่พระอาจารย์แจ้
พากูมาอาบน้ำกับพระ
ใช่ อาบน้ำไง
กูอาบน้ำกูก็อาบคนเดียวแหละ
ไม่ใช่อันนี้เป็นอาบน้ำมนต์แบบ
น้ำมนต์บักฮามึง
เดี๋ยวเขาอาบให้ไม่ได้ไปอาบยืนอาบน้ำห้องน้ำเดียวกันกับพระไม่ใช่งั้น
อ๋อ นึกว่าวัดอะไรเนี่ยอาบน้ำกับพระ
แต่จะถามก่อน พี่จอนเป็นคนพุทธปะ
อ้าวก็กำลังพูดอยู่มึงไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคนพุทธไหมศาสนาพุทธไหม
คนพุทธคือคนศาสนาพุทธไม่ใช่มันเป็นคนพูด
อ๋อ
เออ
น้องการมันถามอย่างนี้
เออเป็นคนพุทธไหม
ก็ปวดพระมาแล้ว
บวชพระมาแล้ว
เฮ้ยมันเคยบวชพระ
นะครับ อ๋อแล้ววันนี้มาบวชได้ไหม
วันนี้ มึงจะบวชไหม
บวชไหมวันนี้ เอารู้หรือเปล่าว่าพี่เหลือจะพาพี่มาบวชวันนี้
อ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่าจะพามาอาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวบวชต่อ อยู่วัดนี่จำพรรษาปีหนึ่ง
มึงเลือกเอาจะอยู่วัดหรือว่าอยู่ทุ่งนากู
เออ
ไม่เอากูทำบุญไม่เยอะแล้ว มึงถือไม่ไว้กูกลับเว้ย
เดี๋ยวดิ
อาบน้ำมนต์เฉย
อ้าววันนี้ไหนๆมาที่วัดน้อมประชาสรรค์แล้ว
ๆครับ
วันนี้เราไม่ได้ว่าผ่านมานะเราตั้งใจมาจริงๆนะครับตั้งใจมาจริงๆ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพระอาจารย์แจ้ด้วยวันนี้
ได้ครับไปครับนะ
เนาะ ไป
รดน้ำหินเหนือ
ไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นไป
พระอาจารย์นมัสการครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
ครับ
โอ้โห
วันนี้พาแขกมาหา
อ๋อไม่ใช่คนไทยเหรอ
ไม่ จัดไปแล้วหนึ่งมุกเลยนะ
คนไทยครับอาจารย์ครับคนอีสานพร้อมครับอาจารย์ อุ้ยนี่ เราเข้ามาหาพระอาจารย์กำลังนี่ทำอะไรครับเนี่ยพระอาจารย์ครับ
เพิ่งทำน้ำตกเอาไว้ให้โยมเข้ามาเวลาเข้ามาจะได้พักผ่อนนั่งเล่นนั่งอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อนี่พระอาจารย์ทำเองเลยเหรอครับ
ก็ทำเองมั่งจ้างเขาช่างเขามั่งอะไรมั่ง
อ๋อครับผม คือเรา จะคุยกับพระอาจารย์ตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว
เข้าไปข้างในก็ได้
ไปคุยข้างในก็ได้
เอาไป
ไปข้างใน
เดี๋ยวให้พระอาจารย์
คุยข้างใน
เดี๋ยวจะเข้าไปก่อน
รดน้ำก่อน
อันนี้ใช่น้ำหมอนวะครับอาจารย์
ไม่ใช่ <laughs> น้ำมนต์อยู่นู่น
น้ำมนต์อยู่นู่น
น้ำมนต์ น้ำมนต์เดี๋ยวพระอาจารย์จะปลุกเสกอีกทีหนึ่ง
ทำไมต้องหัวเราะกันด้วยผมแค่ถามเฉยๆอ่ะ
อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นน้ำจากประปาเฉยๆใช่
เอาเดี๋ยวให้พระอาจารย์ทำภารกิจเรียบร้อยก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปนั่งพูดคุยกับพระอาจารย์ข้างในดีกว่าเนาะ
ได้ ได้โอเค
สาธุครับ ทำน้ำตกเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามานั่งอยู่ใกล้ชิดเลยกับท่านพระอาจารย์แจ้นะครับก็ ทีแรกผมเข้าใจว่าอยู่วัดหลวงพ่อกลวยก็คือวัดที่ไหนนะอุทัยหรืออะไรนะบาง
ชัยนาท
ชัยนาทใช่ไหม
แต่จริงๆวัดท่านอยู่นี่
จริงๆแล้วอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาก็คือวัดน้อมประชาสรรค์
ใช่ครับ
ตรงนี้เองครับพระอาจารย์
ครับ
ก็ไม่ไกลจากผมเลย วันก่อนคุยโทรศัพท์กับใครนะพระอาจารย์ท้าผมนะบอกว่าถ้าเกิดว่า โยมพี่มาหาผมที่นี่เดี๋ยวผมจะไปที่ทุ่งนาเลย <laughs> วันนี้
มาแล้วนะ
ฮะ
มาแล้ว
วันนี้มาแล้วครับมาก็คือจริงๆจะมาลดน้ำมนต์นะวันนี้ตั้งใจมาลดน้ำมนต์
ครับ
ไอ้จอนมึงทำไมต้องนั่งสูงกว่ากูเนี่ยฮะ
ก็พระอาจารย์เขาให้ผมนั่งตรงนี้ไง ผมก็เลยนั่งตรงนี้เพื่อให้เกียรติทุกคนแล้วก็แสดงความเคารพพระอาจารย์ด้วย
ใช่ครับ
<laughs> นั่งสูงกว่าพระอาจารย์
คือตอนเนี้ยมึงนั่งเท่าๆกับพระอาจารย์เลยนะเนี่ย
ไอ้เหลือ
อะไร
ต้องพูดคุยให้เขา
เอาวันนี้เรา มารดน้ำมนต์วันนี้ไม่มีส้มตำ
อ่า
วันนี้ไม่มีส้มตำไม่มีกบ
ครับ
เพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรนะ
มึงเป็นใครแล้วมึงทำอะไรกับพี่เหลือกูอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ตัวกูนี่แหละ
มึงใช่ยังไงอ่ะมึงต้องกินส้มตำดิ
ไม่ใช่ วันนี้เรามาสายโมเรามาเข้าวัดเข้าวาบ้างไม่ใช่แบบทำบุญค่าแต่กบอยู่งั้นทั้งวันเข้าใจว่าอ้าววันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์ครับผมเห็นคนมาที่เนี่ยมาเป็นร้อยเป็นพันมาลดน้ำมนต์
อ๋อ
ครับ
ถ้าถามที่แบบว่าคนไม่รู้ผมต้องถามว่าไงทำไมคนต้องมาลดน้ำมนต์เหรอ ลดแล้วมันได้อะไรลดแล้วเป็นยังไงมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยผมอยากถามโดยรวมเลยครับ
โดยรวมก่อน
ครับ
เราต้องยกอย่างนี้ก่อนนะโยมพี่
ครับ
น้ำมนต์เนี่ย มันก็เป็นแค่ยาชโลมใจ เป็นน้ำยาเพื่อเอาไว้ให้เป็นกำลังใจญาติโยม
ครับ
ญาติโยมบางทีตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนร้อนเนื้อร้อนใจวุ่นวายคิดอะไรไม่ออกทางตันไม่รู้จะไปไหน
ครับ
ไปวัดดีกว่า ไปหาพระหาเจ้าให้รดน้ำมูกน้ำมนต์ให้ทำโน่นทำนี่ให้เพื่อให้เขาเกิดแรงบันดาลใจเพื่อให้เขาเกิดกำลังใจแล้วก็กลับไปสู้ต่อกับงานการที่เขาเกิดขึ้น เราเหมือนเป็นหัวเรือเพื่อชักจูงให้ญาติโยมไม่ใช่สิ่งที่งมงาย
ครับ
เดี๋ยวบางคนก็จะบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนาะ
ครับ
เมื่อปีแล้ว
ที่กระแสเนาะ
ใช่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 
เฮ้ยใครมันปลุกกระแสขึ้นมา
มันกระแสเพลงไอ้นี่ด้วยป่ะไม่รู้นะ
เต็มเลยครับ
ใช่ไหม คือเมื่อก่อนเนี่ยพระอาจารย์ก็เป็นฆราวาสธรรมดา
เป็นฆราวาสเป็นอาจารย์สักยันต์ตั้งแต่อายุ14อยู่กับหลวงลุงนพวรรณวัดเสนานิมิตร
แล้วทำไมพระอาจารย์ต้อง บวชแล้วต้องมาอยู่วัดนี้ครับ
วัดนี้เป็นวัดบ้านเกิด
อ๋อดั้งเดิมคือพระอาจารย์ก็คืออยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ที่วัดนี้ก็คือบ้านผมเนี่ยบ้านอาตมาบ้านพระอาจารย์เนี่ยเลยวัดไปประมาณ800 เมตร
อ๋อ
เกิดที่นี่
ก็แสดงว่าเกิดที่นี่เลย
ใช่แล้วเป็นเด็กวัดที่นี่ตั้งแต่ป.4
แล้วมาเป็น อาจารย์ศักดิ์ได้ไงครับ
เป็นอาจารย์สักยันต์เพราะว่าความชอบของเรามากกว่าสมัยเด็ก ก็ตะเวนเรียนขอจากเรียนจากหลวงลุงนพวรรณวัดเสนานิมิตรแกก็ไม่ค่อยสอนอะไรเงี้ยเพราะว่าหลวงลุงนพวรรณวัดเสนานิมิตรเนี่ยแกเป็นเครือนายญาติผมจะเรียกแกว่าหลวงลุงผมเป็นหลานเขา ตัวผมเองเนี่ยเป็นหลานเขา
อ๋อครับ
ก็ไปขอเรียนกับอะไรแกก็สอนบ้างไม่สอนบ้างแล้วก็ตะเวนหาไปเรื่อยๆเพราะว่าความชอบของคนเราชอบทางเนี้ย มันก็คือตกทอดจากปู่ย่าตายายด้วยตระกูลเราเขาเป็นอย่างนี้มาก็สืบสานกันต่อไปเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้คิดเลยว่าเรียนแล้วจะมาเป็นอาจารย์เป็นอะไรเราก็ไม่คิดบท อยู่ๆมันจะเป็นมันเป็นของมันเอง เป็นในที่นี้คือ สมัยก่อนเราก็ขี้เหล้าเนาะกินเหล้า เมายากับเพื่อนกับฝูงเพื่อนเขาก็นั่งวงกันเขาว่าไปสักอาจารย์โน่นสักอาจารย์นี้อะไรอย่างนี้นะ
ครับ
เขาว่าไปสักกันเขาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็เพื่อนด้วยกันก็เลยบอกว่าโถไปสักกับคนอื่นไอ้แจ้เราเนี่ยมันก็เรียนมามันก็เป็นนู่นเป็นนี่ก็เลยลองสักกัน ในสมัยนั้นสมัยตอนอายุ14 15แล้วก็ผ่านไปประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยคนมันเริ่มมาหาเยอะขึ้นเยอะขึ้น เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรไปเจออะไรขึ้นมาแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มสักให้คนนู้นคนนี้คนนั้นแต่เราก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ตัวฉันก็คือออกตะเวนไปข้างนอกโยมพ่อเนี่ยอยากจะให้เป็นทหารตำรวจ
ครับ
เราเนี่ยมันสายโจร ไปก่อน
สายโจร
อ๋อ ผมมารู้จักพระอาจารย์แจ้คือตอนเป็นพระตอนที่ผมดูในโซเชียลก็คือคนมาอาบน้ำมนต์
เรื่องอาบน้ำมนต์เนี่ยต้องย้อนก่อนนะโยมพี่สมัยก่อนที่ฉันอายุตอน15 14เนี่ยเริ่มสัก15ก็คนรู้จัก16เนี่ยคนเริ่มมาหาแต่ตอนนั้นนะฉันก็ไม่ได้อยู่บ้านหรอกฉันอยู่ข้างนอกฉันอยู่บ้านลูกศิษย์เพราะทะเลาะกับโยมพ่อโยมพ่อจะให้เป็นตำรวจทหารไอ้เรามันไม่เป็น เรามันไม่ชอบก็หนีโยมพ่อโยมแม่ออกจากบ้านไป ไปอยู่ไปหาก็คือ ไปดิ้นรนด้วยตัวของเราเอง แล้วก็คนที่เขาแบบเขาปรามาสเรา
ครับ
ว่าไม่ลงไม่เรียนแล้วจะได้มีอะไรจบไปแล้วจะไปเป็นอะไรคนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างดีก็แค่ขายยาขี้ยาเที่ยวเตะเฮเมาอย่างการจะเขาว่าเราอย่างนั้น
ดื้อเพื่อที่อยากไปในทางของตัวเองชอบไอสิ่งที่พ่ออยากให้เป็นนะคือไม่เอา
ไม่เอาใจคนมันไม่เหมือนกันน่ะอย่างโยมพี่เป็นตลกก็ชอบตลก
ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
อย่างผมไม่ได้เป็นตลกผมก็ไม่ได้ชอบตลก
ไม่เขาชอบนักร้อง
เออ
เฮ้ยบ้า โอ้ยเกิดชาติไหนขอให้ผมเป็นตลกเนี่ยแหละ คุยเรื่องน้ำมนต์ต่อดีกว่า พระอาจารย์ลองเล่าเรื่องอาบน้ำมนต์ให้ผมฟังหน่อยครับ
เรื่องอาบน้ำมนต์เนี่ยเราอาบมาตั้งแต่เป็นฆราวาสสมัยก่อนก็คือตำราจากหลวงลุงนพวรรณวัดเสนานิมิตรเป็นใหญ่
ครับ
เพราะว่าเราได้จากเขามาเยอะจากท่านมาเยอะใช่ไหม
ครับ
ก็อาบมาตั้งตลอดมาตลอดจนเป็นอาจารย์สักยันต์มาตอนอายุ17เริ่มเป็นอาจารย์สักยันต์16 17เนี่ยคนเริ่มรู้จักสมัยนั้นก็อาบ ตลอดแต่เพียงสมัยนั้นโซเชียลมันไม่ได้มีอย่างสมัยนี้ สมัยนั้น Facebook ยังไม่เข้าเลย จนพอมาบวชนี่แหละโลกโซเชียลมันเยอะขึ้น และเรื่องตำราเนี่ยเรียนต่อก็คือสมัยแล้วก็ในย้อนกลับไปปี58ก็อยากจะเรียนตำราหนุมานก็เสาะแสวงหาในสายหลวงพ่อกวย เขาว่าหลวงพ่อกวยสักยันต์หนุมานนำทัพเชิญธงอะไรอย่างนี้ต้องยกให้หลวงพ่อกวยเขาว่า ก็ตะเวนหากันไปก็จนไปเจอโยมปู่ทรงรอดเล็ก ที่เป็นมือสักยันต์ให้สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่บวชเรียนอยู่กับหลวงพ่อ
ปู่ทรง
แล้วก็เป็นมือตอกมีดจานอักขระตะกรุดปั๊มพระอะไรให้สมัยหลวงพ่อกวยยังมีชีวิตอยู่แล้วแกยังได้เป็นรองถึงรองเจ้าอาวาส
อ๋อ
ในสมัยนั้น
อืม
แต่แกเป็นผู้ที่ สาบสูญสูญหายไม่มีประวัติเล่าขานแม้แต่บางคนข้างวัดบางคนยังบอกเลยว่าตาทรงตายไปแล้ว
แล้วทุกวันนี้ปู่ทรงยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ยังเหลือคนเดียวยังอยู่
อ๋อก็ถือว่าปู่ทรงเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์ที
ก็ ใช่ถือว่าเป็นอาจารย์แต่เราไม่ได้ยกย่องว่าแกเป็นอาจารย์ เรายกย่องให้แกเป็นพ่อ
อ๋อ
เพราะความรักความผูกพันกันมากกว่า ไปขอครั้งแรกไม่สอนครั้งสองไม่สอนครั้งสามแกถึงสอนถึงให้
ทำไมแกถึงยอมให้อะครับในเมื่อแกไม่ครั้งหนึ่งไม่ให้ครั้งสองไม่ให้แล้วครั้งสามทำไมแกถึงยอมให้
เพราะความเราไปเล่าหรือรำคาญแกรำคาญมั้ง
ก็เลยให้
อ๋อแกก็เลยบอกอ๋อจะได้ไม่มาอีก
ไม่มาอีก
พระอาจารย์วันนี้ต้องขออนุญาตให้พระอาจารย์รดน้ำมนต์ให้หน่อยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวทำ
ปกติแล้วคนมารดน้ำมนต์ที่นี่คือพระอาจารย์รดทุกวันหรือเปล่าครับ
ถ้าตัวฉันอยู่ฉันก็จะรดทุกวัน แต่ถ้าไม่ได้อยู่ออกกิจนิมนต์ก็คือจะหยุดไปไม่ได้ลด
อ้าวแล้วคนที่มาจองคิวแล้วเขารู้ได้ไงครับว่าวันไหนพระอาจารย์อยู่ไม่อยู่อะไรอย่างจะแจ้ง
ก็จะมีทางลูกศิษย์เขาทำเพจใน Facebook ใน LINE ในอะไร TikTok อะไรกันเงี้ยเขาก็จะประกาศบอกว่าเดือนนี้
อ๋อ
ตัวอาตมาจะอยู่กี่วันวันไหนบ้างเขาก็จะดูวันแล้วเขาก็จะมาตามนั้น
อ๋อก่อนที่จะขึ้นมานี่ผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวมา ถามคนขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าเฉพาะวันนี้มีคนไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวบอกว่าได้คิวที่เกือบ200
วันนี้อาบไปประมาณสักร่วมๆ400 คน
เยอะมากแต่มัน
โห
นี่ช่วงน้อยแล้วนะโยมพี่
ช่วงปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห
สมัยปีที่แล้วนี่วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 3,000 คน
โอ้โหแล้วรถยังไงผมเห็นพระอาจารย์เวลารถไปคือท่องคาถาไปด้วยท่องคาถาไปแต่เร็วมากคือถังหนึ่งแบบ
ก็ต้องท่องไปด้วย
คือพูดง่ายๆผมเมื่อยกล้ามแทนเห็นแบบจับเทจับเทท่องท่องท่องไม่เหนื่อยแล้วครับ
ถามว่าเหนื่อยไหมเราเหนื่อยคนเดียว แต่เราทำให้คนที่มาพัน 2-3 พันคนมีความสบายใจมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจเรายอมเหนื่อยดีกว่า ถ้าเราเหนื่อยแล้วเขาได้ความสบายใจเรายอมทำให้เขา แต่ถ้าเราเหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรเลย เราจะไปยอมทำทำไมเดี๋ยวถ้าถามว่าในที่นี้ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวจะก็เจอดราม่าว่าเงินทองอย่างนี้อย่างนี้อีกคนมันจะคิดเยอะ ที่เนี่ยบางคนมาเขาบอกว่าทำเป็นธุรกิจ อาบน้ำมนต์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
อืม ครับ
แต่ถามว่าลองมาถามญาติโยมที่มาได้เลย
อืม
ว่าฉันเคยเรียกร้องเงินทองใครสักบาทสักสลึงไม่มี
อืม
ให้ก็ให้ ทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ต้องทำ ฉันก็จะพูดอย่างนี้ประจำ เราเป็นสงฆ์ เราอยู่วัด ญาติโยมก็ทำกับข้าวให้เราฉันเรากิน
ครับ
ค่าไฟค่าน้ำเขาก็ช่วยกันออกเราไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่เรานั่งสวดมนต์ภาวนาทำงานหน้าที่ของกิจของสงฆ์
ครับ
กิจของสงฆ์ทำงานหน้าที่คืออะไรสวดมนต์ภาวนาเช้าเย็นนั่งสมาธิกรรมฐานเรียนพระไตรปิฎกเรียนพระธรรมวินัยญาติโยมเข้ามาเพราะความทุกข์ทุกข์ในที่นี้คืออะไรหมดกำลังใจ
อืม
ไม่มีแรงบันดาลใจหมดแรงต่อสู้เราจะเอาอะไรเล่าให้โยมกลับไปมีแรงบันดาลใจต่อสู้ได้ไปเทศสอนเขาก็ไม่ฟัง
อืม
มาถึงปั๊บร้องขอพระอาจารย์ครับพระอาจารย์คะอาบน้ำมนต์ให้หน่อย
ไอ้คันจะเล่นตลกให้ดูก็ค่อยไม่ค่อยสำรวมใช่ไหมครับ
นี่แหละโยมพี่มันเกิดอะไรหลายๆอย่าง ใช่ไหมคนที่เขาเดือดร้อนเข้ามาเขาก็หวังแค่ขอให้มีแรงบันดาลใจมีกำลังใจเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรแต่ก็มันก็เป็นดาบสองคม
อ่า ครับ
พอทำไปก็เป็นโลกวัชชะ
อืม
สัตว์โลกติเตียนไม่เหมาะสมไม่ใช่ขออากิจของสงฆ์ไม่ใช่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นแล้วถามว่าเวลาโยมมาทำอะไรเทศเสร็จแล้วไล่กลับเหรอ
อืม อืม
โยมที่ไหนฟังเทศฟังธรรมกันมากมายสมัยนี้มันมีน้อย เอาคิดกันง่ายๆเลย เดือนหนึ่งโยมพี่เข้าวัดเทศฟังเทศกี่หน
ก็เนี่ยปีนี้ครั้งแรกเลยครับ
เข้าน้อยมากเลยนะ
พูดเล่นเข้าอยู่เข้าอยู่
อ๋อเข้าเยอะ
เข้าอยู่ ก็น้อยจริงๆครับน้อยจริงๆถือว่าน้อยจริงๆครับ
นี่แหละใช่ไหมล่ะคนไทย ถ้าเราไม่มีตรงเนี้ยตั้งเป็นอุปโลกขึ้นมาก่อน เราจะดึงคนให้เข้ามาฟังเทศฟังธรรมกับเราได้อย่างไร
คือพูดง่ายๆทุกคนมาก็มีความสบายใจนะถึงมาเนาะอย่างผมมาวันนี้ผมสบายใจขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวให้พระอาจารย์อาบน้ำมนต์ให้แล้วกันครับ
ได้ครับ
สาธุครับ ถึงขั้นตอนอาบน้ำมนต์
ครับ
นะครับก็คือตอนนี้พระอาจารย์ก็คือ ทำน้ำมนต์เรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
น้ำมนต์ที่เห็นนี่ก็คือเดี๋ยวผมเห็นมีมีดด้วยมีดนี่คืออะไรครับพระอาจารย์ครับ
มีดของหลวงพ่อกวย สมัยที่ ปู่ทรงรอดเล็กอยู่กับหลวงพ่อได้ตอกมีดให้หลวงพ่อพระอาจารย์ก็หาเช่าบูชาเก็บมาเอามาใช้เวลาอาบน้ำมนต์เราก็เลยก็คือเอาไว้ขอบารมีหลวงพ่อ ให้ช่วยกระจัดปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่ามีดหมอเนี่ยเอาไว้กันพวกคุณผีคุณไสยแก้เข้าแก้ของกันดวงตกดวงต่ำตามความเชื่อ ครับเราก็เอามาใช้ในการอาบน้ำมนต์
ใช้ยังไงครับได้ตัดอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ตัด
มันกลัว
เอาไว้เวลาเราจะอาบเงี้ยเราก็เอาขันทองเหลืองแล้วก็เอามีดอย่างนี้แล้วเวลาตักน้ำก็คือเพื่อให้เอาบารมีมีดหมอ
ครับ
อารัตนาบารมีหลวงพ่อบารมีอาจารย์ทรงรอดเล็กครูบาอาจารย์เรา
ครับ ครับ
และบารมีอะไรหลวงลุงนพวรรณวัดเสนานิมิตที่เราระลึกถึง
ครับ
ก็เพื่อให้มาทำน้ำทิพย์น้ำมนต์ช่วยเราเป็นอีกแรงหนึ่ง
ทำไมต้องเป็นมีดอะครับ
ก็ถ้าอีโต้มันก็จะใหญ่ไป
แต่
มึง
<laughs> นอกจากมีดแล้วข้างในจะมี ดอกบัวแล้วก็มะกรูดด้วย
อ๋อดอกบัวกับมะกรูด ดอกบัวมะกรูดสื่อถึงอะไรครับพระอาจารย์ครับ
ดอกบัวก็คือให้สื่อถึงว่าเราคือในศาสนาพุทธต้องมีพระพุทธเจ้า
ครับ
เป็นที่พึ่ง
ครับ
ก็คือดอกบัวสูงส่งเพราะว่าในสมัยโบราณเวลาเราจะไปวัดไปวาทำบุญไหว้พระไหว้เจ้าก็จะต้องดอกบัวให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับผม
อย่างมะกรูด
มะกรูด
ก็คือสิ่งอุปสรรคเพราะว่ามะกรูดผิวไม่มีเรียบ
ครับ
แล้วก็ผ่าให้เป็นสี่ทิศก็คือว่าอุปสรรคเราในเวลาเราเดินทางไปไหนก็จะมีเหนือใต้ออกตก
ครับ
คนโบราณก็คือทางคณะพราหมณ์ทางโบราณที่สืบทอดมาก็คือว่ามะกรูดเนี่ยให้ผ่าเป็นสี่เพื่อเป็นจตุรทิศ เอาไว้ปกป้องป้องกันเอาไว้ล้างสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็คืออุปสรรคการงานต่างๆอะไรที่มันเป็นผิวมะกรูดที่ขรุขระก็ขอให้มันหายสูญไป ในความคติความเชื่อ ของโบราณแล้วก็ใบธรณีสาร ธรณีสารโบราณเขาให้ถือว่าเป็นใบที่วิเศษวิเศษในที่นี้คือโบราณเวลาคนโดนคุณโดนของโดนอะไรเงี้ย ให้เขาว่าคนโบราณว่าถ้าทำน้ำมนต์ธรณีสารไม่เป็นหรือว่าคาถาธรณีสารไม่ได้ให้เอาน้ำไปราดต้นธรณีสารแล้วก็ให้ลองเอาน้ำนั้นน่ะมาอาบเถิด ก็จะแก้ได้คนโบราณเขาก็ถือกันอย่างนั้น
อืม
นี่
อ่ะ ก็ถือว่า
เราขี้ผึ้งอะครับ
อันนี้เป็นเทียน
ขี้ผึ้ง อ๋อเทียน
เทียนที่เราทำน้ำมนต์เวลาหยดเทียนเวลาเราสวดคาถาสวดมนต์ของพระพุทธเจ้าเราก็ต้องใช้เทียนเป็นตัวหยด
ครับ
เทียนในที่นี้ก็คือว่าสิ่งที่ไม่ดี อะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้เหมือนว่าดวงเทียนเอาเทียนเนี่ยมาแผกมาเผา เท่านั้นเอง
ทุกอย่างรวมๆแล้วก็หมายความว่าทุกคนที่มาก็คือปัดเป่าความทุกข์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเอง
อันนั้นมันเป็นความเชื่อ ในความเชื่อของตัวของเราในความเชื่อของคนที่มา แต่ก็คือสิ่งพวกนี้เป็นแค่สิ่งกุศโลบายทำขึ้นมาให้ญาติโยมทำไปแล้วมีความสุขมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจเท่านั้นเอง อย่างบางคนมาขอให้ผมไม่พอใจอาบเลยดีกว่าสะใจดีก็อย่างนี้แหละ
ก็อย่างนี้แหละวันนี้ผมจะอาบ
อ่า
ใช่ไหม
โอเค
ก็แสดงว่าวันนี้เราตั้งใจเอาไอ้จอนมึงอธิษฐานเลยอยากได้อะไรปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวมึงเบาวงเบาหวานความดันอะไรเงี้ยเอาอธิษฐานเอา
ส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ในตัวผมมีส้มตำประมาณ 4-5 กิโลอยู่เนี่ย
พ่ออันนั้นไม่ต้องให้อาจารย์ปัดเป่าออก มึงไปขี้ออกซะไป
ก็ แต่จริงๆอะอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่ามันเป็นแค่กุศโลบายอ่ะคือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอธิษฐานเองว่ายังไงว่าเราจะเชื่อแค่ไหนเราจะทำตามสิ่งที่เรารู้ว่าควรทำได้ถึง ขนาดไหน
มันต้องอย่างนั้นไม่เสียแรงที่เกิดมาอยู่กับกู สอนแล้วมันต้องอย่างได้อย่างนี้
มึงคิดว่ากูได้มาจากมึงไงเหรอ
โอเคมาวันนี้เดี๋ยวอาบน้ำมนต์
ครับเดี๋ยวผมถือให้
อ่ะ ฝากให้น้องการ
เอาใครอาบก่อนทีละคนเอานั่งตรงนี้คนนึงทีละคนทีละคน
ทำยังไงบ้างครับพระอาจารย์ครับ เห็นพระอาจารย์บอกว่าถ้านั่งเนี่ยก็คือตะกงตะกล้องเนี่ยคือไม่ให้ตรงขา
คนโบราณในความเชื่อของคติเขาบอกเวลาเราจะทำอะไรสิ่งที่ไม่ดีเขาว่าเวลาออกมันจะออกตรงๆในความเชื่อของคนโบราณ
อืม
อ๋อมันก็จะออกตรงๆตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าหลุดจากเราไปเข้าคนอื่นเขา มันก็จะเกิดปัญหา
อืม
อ๋อ
เวลาเขาจะทำการอาบน้ำมูกน้ำมนต์จะถอนคนถอนของโบราณเขาถือมากเลยว่าอย่าไปอยู่ปลายเท้าของคนคนนั้น
ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นตากล้องอย่ามาอยู่ปลายเท้าให้ถอยออกเบี่ยงๆออกไป
เบี่ยงเบียง ใช่
จอนมานั่ง
เอาเดี๋ยวเขาบอกทีละคน
ฮะ
ทีละคน
จะเอา
อ๋อทีละคนเหรอครับ
ก็แล้วแต่จะเอาคู่ก็ได้
เออเนี่ยไม่ฟัง
เอาจอน
เออทีละคนทีละคนอ่ะพี่จอนก่อน
จอนก่อนแล้วกันอ่ะ อธิษฐานอธิษฐานตั้งจิตตั้งใจเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีโลเมพุทธเตวัญจานะราเตพรหมเทวตาหติยังนารายกันเจวะตะเวหเถปรเมตุลาปาเตวิตนุกันเจวะสัพพะกัมมาปราติทิเตสัพพะอันตรายังวิราสันติสัพพะสิทธิภะอุตุเตโอมสระเวียนระวันเดงบันเดงบัตเรงบัตออมออมมะนัสสาวหะมานัสสาวหะพุทธังสัตตุบริจักสมังสัตตุบริจักปะสังขังสัตตุบัลไลจักสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจไลวิวันเชเยเคาะปีขอให้เคลื่อนเคาะเดือนขอให้คลายเคาะวันขอให้หายน้ำดับไฟวิวันเชเยสัพพะทนังสัพพะราพังพระวันตุเตละกันตุตุลากันตุโอมพระอุปคุตโตมหาเถโรปมนุจิตวากุกูกระกุณนะบังกันตตาปัสเสโอมปัญจพระเมจรุกันเจวะนะมะพะทะโส บาเลเอ้าใช้ได้
ว่า จอนเอา โอเคจอนลุกลุกลุก โอเคไหมจอน
เออ
เป็นไงมั่ง
อะไรดีอะพี่
มะกรูดมันหล่นนะเอาทิ้งไป ทิ้งไปให้มันหล่นออกไป โอเค
ทิ้งไป
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้
ไปอันนี้คือเสร็จสรรพเรียบร้อย
ใช่ครับ
ต่อไปผมเอาจอนเอาถือไม้ ก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีโลเมพุทธเทวัญจานะลาเตพรหมเทวตาหัตถิยังนารายกันเจวะทเวหเถปรเมสุลาปาเตวิตนุกันเจวะสัพพะกัมมาปรติทิเตสัพพะอันตรายังวินาสันติสัพพะสิทธิพระวันตุเตโอมสระเวียนดอ บันเดวัดเดงวัดเรงวัดออมออมมานัสสาวะมานัสสาวะหายลือชาติกุเลยะสันเจลือโสภะกันจาสเลลังลือธรรมะเทสนังวลังลือมหันตังนะมามิหังนะลือโมลั่นพุทธนันทุโลกาทาชินชมพิลมมันสายะเมตตาอิติปิโสภะคะวาปะนะลือลือโอมพุทธังสัตตุบาลัยจักธัมมังสัตตุบาลัยจักปะสังฆังสัตตุบาลัยจักโอมพระอุปคุตโตมหาเถโรปมนุจิตวากุกุกรกุณนะบังกันตะตาปัสเสโอมปัญจพระเพชรลูกันเจวะนะมะพะทะโสมาเลเอ้า
สาธุสาธุ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
รู้สึกยังไงครับพี่เหลือ
สดชื่นดีครับถือว่าโอเคที่ได้ทำดีใจที่ได้ทำ วันนี้ถือว่าโอได้มา อาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์แจ้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีโลเมวัญจานะลาเตพรหมเทวตาหติยังนาราเทวะตเวเทพโนตุลาปาเตนุกันเจวะสัพพะกัมมาปฏิเตสัพพะอันตรายติเต
ได้มา นมัสการพูดคุยกับพระอาจารย์แจ้ ที่วัดน้อมประชาสรรค์ นะครับหรือว่าวัดพระอาจารย์แจ้ที่อำเภอ อันนี้เขาเรียกอำเภออะไรนะครับ อะ
สัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะสิทธิวะอุณเตพุทธังสตุปริจจธรรมังสตุปริจจสังฆสตุปริ
ไรนะฮะ อำเภอวังน้อยจังหวัด
วังน้อยจังหวัด
จจปาจาคาสังจาสังฆจา
พระนครศรีอยุธยา
ถูกต้อง
จะอา
ครับผมณตอนนี้เดี๋ยวให้พระอาจารย์
พระปะโอมพระอุปคุตโตมาเทโรปมิจวากุกุระกุณะมังกันตตาปัสเสโอมปัญจ
อาบ ให้กับญาติโยม
กันเจวะ
ที่มานะครับวันนี้น้อย
มัทธะโสมาเลเอ้า
โอเคเสร็จสับเรียบร้อยนะครับพระอาจารย์ครับ วันนี้ผมคงต้อง
เดี๋ยวพี่เหลือแล้วลูกชายพี่เหลือไม่อาบเหรอ
<laughs> อะไรนะ เฮ้ยมิก มาอาบมิกมาเดี๋ยวเปลี่ยนชุดมาเดี๋ยวพ่อถ่ายให้เดี๋ยวพ่อถือให้ไป
แล้วก็คิวต่อไปก็เป็นของน้องมิกนะครับพร้อมหรือยังอ่ะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวน้องมิกอ่ะ
ทำไมนะ
ทำไมพ่อมึงดูมีความสุขเหลือเกิน
เอาน้องมิกนั่งเร็วๆพระอาจารย์รอแล้วเร็ว
พี่เหลือ
ถอดรองเท้ามิกถอดรองเท้าด้วย ครับผม
ทำไมพี่ดูแบบสะใจเหลือเกิน
อ่ะพนมมือไว้
ไม่ได้ใส่ใจให้ลูกชายให้ลูกชาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ดีใจลูกชายทำบุญนะดิ
ใช่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ลูกชายกลัวหนามป่ะเนี่ยพี่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีโลเมพุทธเตวัญจานะลาเตพรหมเทวตาหติยังนารายกันเจวะตเวเทพระเมตุลาปาเตวิสนุกันเจวะสัพพะกมาปรติเจสัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะสิทธิพระวันตุเตสีลอดทางเพียงคาถาลือชาติกุเลยะขันเจริญโสภะขันจาตาลีลังลือธรรมะเตตนังวลังลือมาตั้งนะมาเมียงนะลือมุทังพุทธังโหกาตาจุมพรหมสายะเมตตาจุวาปนะลือลืออมสระเวียนระวันเดงบัดเดงบัดเรงวัดออมออมมนัสสาวะมานัสสาวะหายพุทธัง ราชโหติปกาสิทธิพระวันตุเตโอมพระอุปคุตโตมหาเถโรปมนุจิตวากุกุครกุณนะบังกันตตาปเสโอมปัญจปปจรุกันเจวะนะมะพะทะโสมาเลเอ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย
อ่ะรู้สึกยังไงมิก
หนาวฮะ
มีความรู้สึกอย่างอื่นไหม
ก็รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีเอามาถ่ายที่นี่หนาวเหรอเอามาถ่ายเร็วๆพ่อจะได้ไปคุยต่อ อ่ะมาตรงนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือวันนี้ถือว่า เป็นบุญเด้อถือว่าได้บุญกับพ่อด้วยเด้อที่พาพ่อมา
สาธุครับ ผมไม่ได้อาบน้ำเพราะผมเพิ่งอาบไปบางใดหัน
อ๋อ
แมนบางเร็วๆนี่
การอาบไปแล้วการอาบไปแล้วใช่ไหม
อาบไปเรียบร้อยครับครับ
เขามาบ่อย
มาบ่อย
อ๋อ ใช่การมาบ่อยอยู่แล้ว วันนี้ก็ดีใจถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มาที่นี่นะครับแล้วก็ได้อาบน้ำมนต์แล้วจอห์นโอเคไหม
ครั้งแรกที่ได้มาที่นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกแบบ เปียกนะครับ
อาบน้ำมนต์ไงก็ต้องเปียกแล้ว
ก็รู้สึกดีนะฮะรู้สึกว่าต่อไปเราอาจจะปรับ ตั้งการเริ่มต้นใหม่ก็ได้
ครับ
เพื่อทำสิ่งใหม่ๆเนาะ
เอาเดี๋ยวตอนนี้
เอาเรื่องเก่าๆหลังออกเนาะ
ใช่ มีเรื่องไม่ดีเยอะมึงอะ ต้องมาอาบบ่อย
เอาอะไรของมึงเนี่ยเหรอ
ๆเอาไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
มึงหมายความว่าอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
หมายความว่าอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้วอ้าว ท้ายนี่ครับพระอาจารย์ครับอยากให้พระอาจารย์อวยพรให้กับแฟนคลับของผมครับทีมเหลือเฟือ Channel ครับผม
ก็ไม่มีสิ่งใดก็ขอกราบอาราธนานิมนต์บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณครูบาอาจารย์อีกทั้งบูรพกษัตริย์ไทยทุกยุคทุกสมัยของแผ่นดินไทยอีกทั้งบุญบารมีสิ่งใดก็ช่างขอจงหนุนนำให้กับพุทธศาสนิกชนญาติโยมทุกท่านทุกคนและแฟนคลับของพี่ยมเหลือทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญชีวิตจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน
สาธุ สาธุ
อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงสำเร็จร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วทำการใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการเทอญ
สาธุ อ่ะวันนี้ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ไม่มีส้มตำให้กินนะแล้ว
แน่ใจนะ
อะไรนะ
แน่ใจว่าปิดกล้อง
ใช่
เราไปกินข้าวกันแน่ใจว่าไม่สั่งส้มตำนะ
ไอ้นั้นมันทีหลังเอาไว้แค่นี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆขอบใจน้องการด้วยนะวันนี้พามาสาธุครับพระอาจารย์ครับสาธุครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ